โซเชียลเสียงแตกแห่ทายเพศลูก ภาพล่าสุดแพทริเซีย กู๊ด โชว์สะดือท้องโตออกกองละคร เผยเดือนไหนรู้เพศ เรียกได้ว่าปล่อยปุ๊บติดปั๊บ น้ำยาดีจริงๆ สำหรับว่าที่คุณแม่ยังสาว แพทริเซีย กู๊ด หลังจากแต่งงานกับสามีตระกูลดัง โน้ตวิเศษรังษีสิงห์พิพัฒน์ได้ไม่นาน ก็ออกมาประกาศข่าวดีต้อนรับทายาทคนแรกทันที ซึ่งตอนนี้สาวแพทก็ท้องนูนป่องอย่างเห็นได้ชัดเจน ว่าที่คุณแม่ดู happy enjoy มากๆ เตรียมตัวอย่างดีเพื่อลูกน้อยในครรภ์ ล่าสุดสาวแพทได้ให้แฟนๆเข้ามาตั้งคำถามสารพัด ทั้งเรื่องลูก เรื่องครอบครัว และเรื่องงานดังนี้ มีถ่ายละครเรื่องไหนอีกบ้างคะอยากดูอีกจ้า ตอนนี้กำลังถ่ายเรื่อง เกมรักเกมทรยศอยู่ค่ะ รอชมปีนี้นะ งานบอลปีนี้จะได้เจอพี่แพทไหมคะ พี่แพทอยู่สีอะไรคะ ปีนี้ไม่ได้ไปค่ะ คุณหมอไม่แนะนำให้วิ่ง เต้น ใส่ส้นสูงนานๆแล้ว จะส่งกำลังใจให้พี่ๆน้องๆในช่องกับแฟนคลับที่ไปเชียร์ผ่านจอทีวีนะ เมื่อไหร่คุณพ่อคุณแม่จะทำช่อง YouTube คะ อยากติดตามผลงานผ่าน YouTube แล้วค่ะ อยากทำแต่ไม่รู้จะมีใครดูไหม เพราะหายไปนาน บวกอยากมีทีมเบื้องหลังจะได้คุณภาพดีๆ แล้วลงสม่ำเสมอ ถูกชมไม่ขาดปากว่ายิ่งท้องก็ยิ่งสวยเปล่งปลั่ง สำหรับคุณแม่แพทริเซีย กู๊ด ได้ออกมาโพสต์รูปภาพอวดท้องที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ด้วยความตื่นเต้น พร้อมเขียนแคปชั่นแสดงความรู้สึกระหว่างลูกดิ้น งานนี้แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เชียร์ว่าได้ลูกชายกันใหญ่ อาทิ ลูกชายมาแล้วค่ะ ท้องแหลมดันสะดือแม่พุ่งเลยค่ะ ลูกชายแน่ๆค่ะ น้องแพทได้ลูกผู้ชายแน่ๆๆเลย ได้ the boy แน่ๆค่ะ a boy คุณแม่แพทได้ลูกชายแน่ๆค่ะ สังเกตจากสะดือนูน อีอี ส่วนชีวิตหลังวิวาหวานกับโน้ต ซึ่งอายุห่างกันหลายปี แพทบอกว่าค่อนข้างเหมือนเดิมเลยค่ะ เราใช้ชีวิตมาด้วยกัน ยิ่งช่วงโควิดคืออยู่ด้วยกันเยอะมากๆ มันก็ปรับมาเยอะแล้ว ก็แทบจะเหมือนเดิม ยังไปไปมามากับครอบครัว พอไม่อยากหักดิบเลย หนูเองก็คงช็อกนิดนึง เขาก็เข้าใจตรงนี้มากเลยค่ะ เขาก็บอกว่าค่อยๆย้ายเข้ามาทีละนิด เป็นคนติดบ้านมาก ติดทุกคนเลยค่ะ ถามว่าดูแลกันยังไงบ้าง แพทตอบว่าก็คอยเป็นห่วงเป็นใยกันเหมือนเดิม ดูแลกันตรงไหนได้ก็พยายาม ด้วยความที่พี่เขาโตกว่าหนูเยอะ เขาจะดูแลหนูมากกว่าด้วยซ้ำ ถามว่าทำกับข้าวไหม จริงๆพี่โน้ตทำอาหารเก่งมาก ทุกครั้งที่มาบ้านจะซื้อเนื้อมาทำโทมาฮอค หนูจะเป็นลูกมือมากกว่า อยากทำแต่ทำแล้วไม่ได้อย่างใจค่ะ เขาทำอะไรเร็ว หนูก็เลยเป็นผู้ช่วย โชคดีมากเลยค่ะ ด้านพิธีกรหนุ่มกรรชัยถามว่าเรื่องที่ปรับตัวเยอะที่สุดคืออะไร แพทเล่าว่าถ้าเยอะที่สุดน่าจะเป็นเรื่องแอร์มั้งคะ เขาชอบอยู่ที่หนาวหนาวแต่หนูเป็นคนขี้หนาว เขานอนกรนดังมาก เขาชอบเปิดไฟ ต้องดู ไอแพด ดูทีวีเวลาจะนอน แต่หนูชอบอะไรมืดๆเงียบๆ เราก็ปรับตรงนี้หมดเลย